ครับผมเทคนิคมอเตอร์นะ วันนี้อยู่งานสร้างหม้อน้ำนะครับ ทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยนี่มันหม้อน้ำเหรอวะ แต่ว่านี่คือหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำดัดแปลงนะครับผมให้ดูนะฮะนี่ ผมก็เพิ่งเคยสร้างเหมือนกัน แต่เขามีตัวอย่างมานะครับ ก็สร้างตามแบบตามตัวอย่างน่าจะไปลงในเครื่องยนต์อะไรสักอย่างนะครับ เป็นพวก เครื่องยนต์เครื่องจักรหนักครับผม นะก็ของเดิมเนี่ยมันมาเป็นหม้อน้ำหม้อน้ำสแตนเลสนะครับผม เราจัดให้แบบอลูมิเนียมนะครับรังผึ้งตายูนะครับ ช่องถี่หน่อยนึงนะเพราะว่าตัวเนี้ยเห็นลูกค้าแจ้งว่ามันต้องไปแช่อยู่ในน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เรื่องระบายความร้อนนี่ดีเยี่ยมมากแน่นอนนะครับผม นี่ฮะ ก็ จะมีน้ำเข้าด้านหนึ่งแล้วก็ นะครับ น้ำออกด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี้ก็คือมันจะวนนะมันจะวิ่งอยู่ภายในหม้อน้ำ วิ่งเข้าบนออกล่างนะครับผม นี่ฮะเราได้ทำการเปลี่ยนจากการเชื่อมนะครับ อ่าเหล็กอันนี้เป็นการยึดน็อตเพราะว่าหม้อน้ำเราเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็จัดให้แบบสวยๆงามๆอย่างนี้ไปเลยนะครับ ก็ถูกใจลูกค้าแน่นอนนะ ด้านข้างก็เชื่อมเป็น อ่าเป็นงานเชื่อมเครื่องเชื่อมเลเซอร์นะครับผมเชื่อมยึดไม่ให้หม้อน้ำบวมนะครับผม โอเค แบบมีแปลกๆใหม่ๆมาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกขอบคุณครับ